เออ อัน ข้อยว่าสิขอเงินเจ้าจัก100ไปซื้อยางรถมาเปลี่ยนยางรถมันรั่วจั่งว่า
อุ๊ยเฒ่าเจ้าสิขอหยังน้อยแท้มันสิพออยู่บ่ ไสสิค่าน้ำมันรถ ไสสิค่าน้ำบัดห่าเจ้าอยากกินนั่นกินนี่
อืม อืม อืม
100มันสิพอเบิ่งเบิ่งข้อยสิไปเอาให้เจ้าจัก300เนาะเฒ่าเนาะ มื้อนี้เว้าถูกหูข้อยแรง
อุ๊ย อืม
ที่รักที่รัก
มันครึ้มคือฝนสิตกแท้น้อ บรรยากาศคือเป็นตานอนวันแท้น้อมื้อนี้น้อ เอาจักงีบก่อนนะ โอ๊ย อืม ห่วย โอ๊ย กำลังหลับกำลังฝัน มันก็โทรมาหยังวะ ว่าใดเดี๋ยวนี้ โอ้ย อิหยังเกาะ กินภัตตภาพ ภัตตภาพน้ำ โอ้อยู่ร้านอัน แม่ใหญ่หนิงก้อยแซ่บนั่นบ่ โอ้เมนูใหม่ล่าสุด บ่ายโมง บ่ายโมงครึ่ง เออ เดี๋ยว ตั๋วเงินนำอีเฒ่าอยู่เรือนก่อน ตั๋วส่งได้บ่ล่ะ ใจเย็นเด้อ โอเคโอเคโอเค โอ้ยจั่งใดน้อ สิตั๋วเงินนำอีเฒ่านี่น้ออีขี้ถี่ใหญ่นี่น้อ ตั๋วจั่งใดมันก็จับได้เบิดซั้นนะ จั่งใดน้อจั่งใดน้อ บ่ได้เดะนี่ ภัตตภาพน้ำอย่างดี โอ้ยพลาดบ่ได้เดะนี่ จั่งใดน้อ หึ คิดออกแล้วมึงเดี๋ยวเดี๋ยว ได้การแล้วได้การแล้ว เสร็จกู ป๊าด งามโพดงามเหลือแท้วะ ป๊าดโถ อุ้ย มันจั่งใดเจ้าจึงเบิ่งโอ้ยคือเบิ่งงามเบิ่งอันแท้ปากก็แดงจึ่งครึ่งว่ามันอั่นดอกกุหลาบ แก้มก็แดงอ่องต่องว่ามันสาวน้อยขึ้นใหม่เอาโลดป๊าดโถผิวนี่ว่ามันโอ้ย ขาวว่ามันหยวกกล้วยทะนีในวะนี่มื้อนี้ อุ้ยหุ่นก็ว่ามัน โอ้ยว่ามันนางแบบ โอ้ยมัน คืองามแท้เจ้ามื้อนี้ กะย้อนดอก ว่าหันนี่ ฟ้านี่ครึ้มมืดฟ้ามัวดิน ขี้เมฆก่อดำปืดขึ้นคือฝนสิตกนี่ สมพอมันแจ้งจ๊ะออก มาถึงในความงามของเจ้านี่เองโอ้ย ความงามของเจ้ามันเจิดจรัสไปฮอดฟ้าตัวนี้ป๊าดโธ่
เว้าไปเรื่อยๆหลายเฒ่านี่
ป๊าด
เจ้าสิไปไสเจ้าจั่งมาอันข้อย
เออ อัน ข้อยว่าสิขอเงินเจ้าจัก100ไปซื้อยางรถมาเปลี่ยนยางรถมันรั่วยังว่า
อุ๊ยเฒ่าเจ้าสิขอหยังน้อยแท้มันสิพออยู่บ่ ไสสิค่าน้ำมันรถ ไสสิค่าน้ำ
อืม อืม
บัดห่าเจ้าอยากกินนั่นกินนี่
อืม
100มันสิพอเบิ่งๆข้อยสิไปเอาให้เจ้าจัก300เนาะเฒ่าเนาะ
Oh, wow!
นี่เว้าถูกหูข้อยแรง เบิ่งข้อยสิจกเงินให้ หนึ่งสองสาม เอาไปเลย300
โอ้ย
ค่าเว้าถูกใจเสร็จ
เจ้าคือใจดีแท้มื้อนี้เอ้าข้อยสิไปซื้อยางรถก่อนเด้อเดี๋ยวมันสิค่ำก่อนร้านเขาสิปิด
ไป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 มาเด้อเฒ่าเด้อ ไปไปไป เฒ่านี่ อ่านกินกูแต่เวียงแต่เว็นแรงแท้อยากกูบ่หึ
Oh no!
มื้อแลงเสร็จกูแท้คันเว้าหวานแนวนี้
อะจักเป๊กเนาะเสี่ยว เอ้าชนแก้ว
โอ้ บักเฒ่าขย้อนมึงย่องกูตะเวนเนาะ เฮ้ย